อี พี นี้ครับคุณผู้ชมครับผมจะพาเพื่อนๆมาฝึกท่า Ollie sex change เว้ย
เอ้ย
เฮ้ย
ยัง
โอ้ยขาพลิกอีกแล้ว สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องถาจอห์นสันและนี่คือรายการอยากเป็นเด็กบอร์ด อี พี ที่ห้าสิบสองครับคุณผู้ชม อี พี นี้ครับคุณผู้ชมครับผมจะพาเพื่อนๆมาฝึกท่า Ollie sex change เว้ยหรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ Ollie Body Varial อ๋อชื่อมันดูอลังการไหมครับทุกคนแต่จริงๆแล้วท่านี้ก็เป็นอีกท่าหนึ่งที่มือใหม่หลายคนสามารถที่จะทำได้ครับถ้าใครที่ ollie เป็นแล้วนะครับท่านี้ครับทุกคนมันเป็นการที่เรา ollie ขึ้นไปปกติแล้วเราก็หมุนตัวมาด้าน frontside ครับหลายคนอาจจะงงมันจะเป็นในลักษณะนี้เว้ยสมมุติว่าเพื่อนๆ ollie ขึ้นไปแล้วมันจะหมุนตัวด้านนี้ครับ เดี๋ยวเราก็มีโปรมาสาธิตให้ดูนะครับว่าการทำ Ollie sex change เป็นยังไงนะครับขอตัวอย่างครับ
เอ้ย
โคตรนิ่ม เนี่ยครับคุณผู้ชมวันนี้ผมจะพาทุกคนมาฝึกท่านี้เว้ยซึ่งท่านี้พื้นฐานที่เพื่อนๆจะต้องทำได้นะครับนั่นก็คือท่า ollie ollie ก็เหมือนเดิม back slide ปาดขาไป อ่ะอย่างนี้นะครับผมพอเพื่อนๆได้ ollie แล้วปุ๊บสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องฝึกในลำดับต่อไปนั่นก็คือการกระโดดกลับตัวด้าน frontside นะครับผมถามว่าด้าน frontside คืออะไรก็คือโดดกลับตัวไปด้านหลังใครที่เล่นด้านขวานำก็จะหมุนในลักษณะนี้ปึ๊บ ส่วนใครที่เล่นด้านซ้ายนำนะครับขาซ้ายนำจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมพอโดดกลับตัวด้าน frontside ไม่ได้หมุนด้านนี้ครับ ปึ๊บ
ก็คือหุ่นไปข้างหลัง
นะครับผม ใช่ฝึกโดดกับที่ก่อนครับปั๊บ ปั๊บ โดดให้ชินครับปั๊บ ปั๊บ พอเพื่อนๆโดดสับตัวกับที่ชินแล้วก็ลองไถครับไถแล้วก็โดดกลับตัวเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ อ่ามันจะเป็นในลักษณะนี้เว้ยค่อยๆไถครับไถเสร็จแล้วก็กลับตัวปั๊บ พยายามทำท่าเนี้ยโดดสลับตัวให้คล่องพอเราคล่องแล้วปุ๊บเราก็ลองย่อตัวนิดหนึ่งพอเพื่อจับจังหวะให้มันเหมือน ollie แต่เรายังไม่ต้อง ollie นะย่อตัวเบาๆแล้วก็ปั๊บ สลับตัวพอมันจะเป็นในลักษณะนี้เว้ย ย่อตัวนิดนึงแล้วก็ อ่าเห็นไหม ให้หน้าแผ่นมันแบบว่ายังไงอะมันไม่ถึงขั้น ollie อะแต่แบบแต่แต่มันนะให้แผ่นมันกระดกนิดหนึ่งนะครับผมเอาใหม่เอาใหม่ย่อตัวแต่แต่ก่อนนะครับยังไม่ต้องถึงขั้น ollie ก็ได้ เนี่ยเหมือนพยายามให้เราคุ้นชินกับมันก่อนนะครับว่าเออถ้าเรา ollie ไปแล้วอะเราจะอยู่ในลักษณะประมาณไหนหลังจากที่เพื่อนๆได้ท่านี้แล้วนะครับผมจากนั้นเราก็ลองฝึก ollie เลยครับถามว่าหลักการมันจะเป็นประมาณไหนพี่ถามันคือการที่เรา ollie ไป ปาดขาหลังจากที่เราปาดขาเสร็จปุ๊บขาหน้าเราจะสลับขาเพื่อมายืนอย่างนี้ซึ่งท่านี้บอกตามตรงว่าผมก็ยังไม่เคยเตะลงเหมือนกัน <laughs> แต่หลักการนะผมพอทราบมาคร่าวๆแล้วเพราะฉะนั้นนะเดี๋ยวเราจะมาฝึกไปด้วยกันนะครับผมไป The first time Ollie sex change ไป
เล่นท่านี้ก็เด็กๆก็ระมัดระวังนะคะ เพราะว่ามันล้มง่ายมาก
ใช่
ถ้าเกิดแบบยัง ollie อะไรไม่คล่องก็ยังยังเออยังไม่แนะนำ
ยังไม่แนะนำ เพราะว่าถ้าพลาดก็ล้มอ่ะยากเหมือนกันอ่ะ
เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว ท่านี้เขาใช้ใน เอช เค ได้ปะ
อันนี้ไม่ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
เอ้ย ได้แล้ว
เฮ้ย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 โอเคครับทุกคนเมื่อกี้นะครับผมก็เตะผ่านไปแล้วเดี๋ยวต่อไปมาดูพี่เมย์เตะบ้างนะครับ พี่เมย์นี่ก็ไม่ธรรมดานะท่านี้
ไม่ ธรรมดา
Ollie sex change นะ แอบเดือดอยู่เหมือนกัน เอ้ยท่านี้ก็เป็นอีกท่าหนึ่งนะครับที่ก็ควรที่จะเล่น ollie ให้คล่องก่อนไม่งั้นมันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เพราะมันก็เป็นอีกท่าที่ล้มง่ายเหมือนกัน
โอ้ยเกือบละ
เกือบเกือบเกือบค่อยๆฝึกกันไปครับอันนี้ที่ผมทำได้เมื่อกี้ก็มันเหมือนแค่แป๊กอย่างเดียวอะยังไม่เชิงปาดมากนะครับ
มือเก่ง
ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็พอได้อยู่สำหรับมือใหม่ <laughs> ค่อยๆฝึกไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนแย่งซีนว่ะเฮ้ย
เฮ้ย โอ้ sex change sex change
พี่ ดาวดูพี่ดาวขอดูพี่ดาวก่อน
sex change sex change เฮ
เออ้
ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ยังไม่ไป
เอ้ยแต่แต่ได้อยู่นะเนียนเนียนเนียน หู เกือบ
เฮ้ยไม่ไก่
back grind back grind โอ้ เนี่ย
มันต้อง
ลองถามพี่ดาบเดี๋ยวว่าท่านี้ไปเล่นใน เอ เค ได้เปล่า
พี่ดาว ได้เลย เฮ้ย
ได้
ได้ท่าใหม่
<laughs> หุย เฮ้
ขาจุ่มพื้น
ย เฮ้ยดึงไป โอ้ยโอ้ยโอ้ย มีสปริงด้วยว่ะ <laughs> เป็นโชคเลยเมื่อกี้ <laughs> บุ๊บบุ๊บบุ๊บ ทุกคนครับที่พี่ดาบเล่นอยู่ตอนนี้นะครับอยากจะบอกว่าแผ่นมันหักแล้วนะครับทุกคนเห็นป่ะ <laughs> แต่แกก็ยังเล่นอยู่ เย้
ใครที่สงสัยว่าเล่นได้ไหมแผ่นหักเล่นได้
เออแผ่นหักเล่นได้ไหมเล่นได้นะ มันอยู่ที่คนละไม่ได้อยู่ที่ของ
วัด
<laughs> เฮ้ย มีโชคมีโชค เหยียบเบรกได้ด้วยเฟียวอ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ดูทุกคนดูดู เย้ แบ็คกายแบบชิวๆ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ได้ ได้ใช่เลยจะชนนะดิ
เฮ้ย <laughs> อู้อ่ะขอทีสุดท้ายทีสุดท้าย เย้ สุดยอดครับเก่งมากพี่เมย์
เก่งมาก
กดไลค์กดแชร์ด้วย อะไรอ่ะ
ขออีกรอบขออีกรอบ
มาแล้วมาแล้วมา
ใจอะดิ
เฮ้ย
แย่งซีนกูตลอด
<laughs> Ollie manual ให้ดูหน่อยมีน้องหลายคนอยากเห็นนี่ครับทุกคนใครอยากเห็น
มา
ollie manual นะครับเดี๋ยวพี่ดับจะทำให้ดูอุ้ยพี่ดับเอาข้ามย่ายเหรอแผ่นหักนะ เกิน เอาข้ามปูนนี่ก็ได้
แผ่นมันหักอะ
เออ เฮ้ย เย้ เชี่ย
ทำไม่ธรรมดานะผู้ชายคนนี้
ต้องไปติงเรือเอา
<laughs>
นึกว่าฝันเอาได้ปะ
ได้
ไหน
โคตรโหดอ่ะ เย้ นะครับทุกคนอุ้ย ไอ้น้ำลายติดคอ โอเคนะครับทุกคนสำหรับ Ollie sex change เป็นไงกันบ้างนะครับผมก็เป็นอีกท่าหนึ่งนะครับที่มือใหม่หลายๆคนก็ลองไปหัดดูกันได้นะครับแต่มันอาจจะแอบยากนิดหนึ่งเพื่อนๆก็ต้อง ollie ให้เราแบบว่ามั่นใจมั่นคงก่อนนะครับแล้วเราค่อยมาฝึกท่านี้เพราะว่ามันก็เป็นอีกขั้นหนึ่งของการ ollie นะครับซึ่งถ้าล้มเนี่ยมันก็อันตรายพอสมควรนะครับเพราะว่าเวลาเรากระโดดสลับขาปุ๊บเนี่ยมันจะไปเหยียบในข้างที่เราไม่ถนัดอ่ะมันอาจจะเสียการทรงตัวได้เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะฝึกแบบที่ผมบอกก็คือการโดดสลับตัวให้คล่องก่อนหลังจากนั้นเราค่อยลองฝึกท่านี้โอเคก็เหมือนเดิมครับถ้าไม่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับช่องถาจอห์นสันลงคลิปทุกวันจันทร์พุธศุกร์กลุ่มใน Facebook ก็มีอยากเป็นเด็กบอร์ด ที เจ เอส และสุดท้ายนี้ถ้าใครสนใจกางเกงสวยๆแบบนี้นะครับผมนี่ หรือว่านี่ หรือว่านี้ นะครับผมก็ต้องร้านนี้เลยส่ง ดอท เอ็น ที underscore official นะครับเป็นร้าน IG ของผมวิเมย์ก็แวะเข้าไปอุดหนุนกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ถาจอห์นสันขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า